สองคนทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
หมูกรอบ
ไหน
ขึ้นได้แล้วใช่ไหมแม่
โอ้
เอาเลย
เห็นทำตั้งเมื่อคืน
เออนี่สูตรของแม่เนี่ยอร่อย
โอ้กรอบกรอบหมดเลยได้น้ำมันมาเพียบ
ขึ้ นทีละน้อยมันก็จะแห้งๆนี
ไม่ไอ้หนัง
โอ่้อย่างนี้
วัน นี้หนังพองเลยจ้า
เรียกว่าหมูพองแล้วหมูโดนน้ำมันลวกแห้งด้วย
กรอบหรือว่าจะเทเนาะเออตักให้หน่อย
เขี่ยเข้าไปดิเออเอาพอก่อนก็ได้เอาปิดแก๊สยัง
ยังต้องตักให้หมดก่อนแล้วค่อยแก๊สตายนึ่ง
นี่
เดี๋ยว
เรียบร้อยก็เดี๋ยวไปเก็บผักทำหอยลายต่อพองมันหมดเลย
กรอบอยู่
มาแล้วจ้าเก็บผักจ้าผักอะไรนะ
ผักโหระพา
โหระพามีชื่อเล่นว่าอะไรนะ
อีตูแร่
อีตู่แร่ไป
เยอะเลยนะ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อยู่ตรงไหนอะ
นี่โอ้ยมันรกนะ
เดินดีๆหน่อย
งูฉกขา
มีเหรอ
<laughs> ดูดิทุกคนเท่านี้
สูงเท่าพุงแล้ว
เท่าสะโพก
เอาเราไม่ต้องใช้กรรไกรเหรอ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะมันไม่ได้เอามาด้วยใช้อย่างนี้แหละดีมะละกอก็ขึ้นมานี่
ต้องเก็บแล้วนะไอ้ที่อยู่ใต้มะละกอเนี่ย
กะเพราอันนั้นน่ะแต่ว่าวันนี้เราไม่ผัดกะเพรานะคะ
นี่ไงอีตุแร่ไม่ใช่กะเพรา
เราจะผัด เอาเท่าที่พอกินพอนะสามีเอาไปเยอะจ้ะ
เอาเยอะนิดนึงเพราะว่าชอบกินผัก
งั้นจะใส่เท่าไหนก็เอาเท่านั้นโอเคบอก
เออ ได้แต่เอาเยอะนิดนึง
เยอะนิดนึงยังไงอะเยอะหรือว่านิดนึงเอาดีๆ
เอาเยอะ
เอาเยอะ <laughs> พอไหม
เอาอีกเท่าตัวคือผักแล้วมันหายใส่กะเพราไปหน่อยหนึ่งด้วยหอมชอบใส่ถุงไป
เอาอีกเท่าตัว โอเค นี่ต้องเด็ดอันที่มีดอกนี่ไงนี่ไงจะมาดูจอบดูทุกวันยังเลยค่ะยังเพิ่งจะเป็นดอกนี่ไง
หมักแฟงเวียง เป็นดอก
เป็นแล้วเป็นลูกเล็กๆใช่ใช่ต้นหมอนเดี๋ยวตัดกิ่งมันออกนี่เอาใส่กะเพราไปด้วยเหรอคะ
ใช่เราผักไป
มั่วหรือเปล่าคะ
ไม่มั่วอร่อย
พอนะ
อีก
อีกอ๋อมันก็จะมีแต่ผักกันดิพอแล้วมั้ง
นี่อะไรอ่ะ
ผัดหน่อไม้เพราะว่าจะผัดหน่อไม้ใส่หมูด้วย
เฮ้ย ทำไมมันออกมาเยอะ
ก็เด็ดนะมันก็ออกมาผักอีเลิศผักนางเลิศ
ภาษาไทยว่าอะไรนะ
มันรกอ่ะไม่ได้มาถอนหญ้าใช่ค่ะเนี่ยแต่ก่อนมีต้นเดียวนะแล้วมันก็แตกมาเรื่อย
ใบชะพูใช่ป่ะ เออ แปลว่ามันไม่ชอบแดดพอมีพวกนี้ขึ้นมันขึ้นใหญ่เลย
ๆมันชอบร่มเด็ดเอาเดี๋ยวมันก็เอาไปอ่อนๆเดี๋ยวจะเด็ดผักแพรวด้วยค่ะนี่ผักแพรวอยู่นี่ <laughs> รก
ไหนผักแพรว
ดมดูก่อนนะคะมันมีน้ำไม่ค่อยสวยหรอกนะเพราะว่าไม่ได้ดูแลมากโอเค
ของเธออยู่
มาฮะล้างผักกัน
อ๋อ เพราะว่ามันมี
ล้างน้ำธรรมดาเนี่ยแหละเพราะว่าผักเราปลูกเองไม่มีสารแค่ล้างขี้ดินออก อ่ะ
สไลด์หมดแล้วเดี๋ยวเติมสไลด์ก่อน
แกะให้ตรงนี้
อันนี้ก็เด็ดผักไปส่วนนี่ทำอะไรคะนี่ทำอะไรคะ
ทะเลาะกัน
รักกันใช่ไหมหยอกกัน <laughs> เอา
หยอกรุนแรงแล้วนั่นน่ะข้าวของหล่นหมด
อันนี้ก็ แม่ทำนะคะอ๋อทอดปลาค่ะทอดปลา ปลาสลิดกับปลาช่อนปลาข้อนี่อันนี้เป็นต้ม
ปลาสลิด
นี่แล้วก็มีปลาจาระเม็ด <laughs> ใช่ไหมคะ นี่วันนี้จะทำผัดหอยลายแล้วก็นี่หัวกุ้งเนาะอันนี้ทำไว้เมื่อคืนแล้วมื้อนี้ก็เลยจะง่ายหน่อยปอกกระเทียม
ปอกกระเทียมทำอะไรครับ
จะผัดนี่กับผัดหน่อไม้ค่ะ
อ๋อได้เอาเครื่องปั่นไหมครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
เอาค่ะนี่แหละที่ปั่นกระเทียมจิ๋วของเรา
เท่านี้พอแล้ว
มีคนถามอยู่นะเราซื้อมาจาก
Shopee คือซื้อใน TikTok ก็มีแต่ TikTok แพงกว่า
ใน TikTok ก็มี TikTok และ Shopee Lazada มีนะ
<laughs> Shopee ถูกกว่า เจ้าซื้อมาเท่าไหร่
ง่ายๆนะคุ้มนะ หนูซื้อมา128มั้งแต่
ใน Shopee ขาย67หรือ79ป่ะ69หรือ79ป่ะ
ก็ใช้ได้นะทุกคนจะได้ไม่ต้องไป
นี่ไง
สับกระเทียมนะ
เอาละเอียดแค่นี้พอไหม
พอค่ะพอค่ะ
พอนะ
มาผัดเลย
ขั้นแรกก็เจียวกระเทียมให้หอมก่อนอันนี้ใช้น้ำมันหมูที่เราทอดหมูกรอบเมื่อเช้าข้างๆก็ต้มไข่ไปด้วยวันนี้3หน่วยอันนี้เราจะผัดหอยลายนี่นะหอยลายก็เตรียมไว้แล้วทุกอย่างเตรียมไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานก็จะง่ายเร็ว อยากกินแบบที่เป็นพริกเผาก็ใส่พริกเผาลงไปไฟอ่อน
จริงๆเขาใส่นมด้วยแต่ไม่ใส่เนาะ
ๆไม่ใส่นมได้ทีแล้วเราก็ใส่หอยของเราลงไป
อันนี้แกะออกเปลือกหนึ่งเหมือนเดิมเตรียมไว้แต่เมื่อวาน
เนี่ยดูน่ากินอยู่เนี่ย โอ้ร้อน
เครื่องปรุงค่ะ
ใส่ค่ะเครื่องปรุงใส่อะไรบ้าง
ใส่ทุกอย่าง <laughs> ใส่ตามใจเลยค่ะ
หอยใส่หอย
ใส่อย่างละน้อยเนาะ
ใส่งา
อิ้วขาวอิ้วดำ อย่างละน้อย
ไม่ใส่ดำไม่ใส่ขาวใส่น้ำปลาจบ
ใส่น้ำปลาเหรอ พ่อเดี๋ยวเค็ม
จบ
ไม่เอาเต้าเจี้ยวนะคะไม่ชอบค่ะ
อุ้ยหอยอะไรใส่เต้าเจี้ยว
ได้แล้วใส่ผักจ้า ผักอยู่ไหน
ใส่อันนี้ก่อนนะใส่น้ำอันนี้เป็นน้ำ
ใส่เลย
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะแห้งลงอีก ใส่เลยค่ะโอ้โห
ใส่ผักจ้า
เยอะมากเลยอ่ะทุกคน
ใส่ผักจ้า
ไม่ใช่ผัดหอยแล้วอันเนี้ย
ใส่ผักลงไป
ชอบก็ชอบเกินดูดิ
ใส่ให้มันคุ้มค่า
ดูดิ
ไปกินข้างนอกน่ะได้มา 3-4 ใบ
<laughs>
กินเองใส่เลย 300ใบ
ทำไปบ่นไป <laughs>
ใส่เข้าไปเอาใส่เท่านี้ก่อนเดี๋ยวผัดก่อน
ผัด
จะเห็นว่าพอใส่แล้วมันเราผัดไม่ได้ใช่ไหมทุกคนเราก็ใช้2
ผักนะคะ
แอม
แต่ว่าเวลากินเขาก็กินหมดแหละทุกคนเขาชอบกินผัก
โอ เค ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูตอนใส่จานจ้าเห็นไหมพอดีไหม
จานยังไม่เตรียมเลย พอดีค่ะพอดีก็พอดี
มาฮะ
<laughs> หมดหมด
หมดเหรอไม่น่าหมดนะ
หมด
น้ำเยอะไปหน่อยนะน้ำจากผัก
มาจากผักถ้าไม่หมดก็เป็นเพราะน้ำ <laughs> หล่นแล้วเนอะ
แล้วภรรยาผัดอะไรต่อครับเนี่ยกระเทียมที่เหลือ
ผัดหน่อไม้ค่ะ ผัดหน่อไม้ที่ต้มไว้เมื่อวาน
เมนูนี้น่าจะอร่อยใส่ปลาร้าด้วยไหม
ไม่ใส่
อ๋อไม่ใส่เหรอ
ผั ดเขาไม่ใส่หรอก
อ๋อผัดก็ไม่ใส่เขาใส่แต่ต้ม
เดี๋ยวให้หอมหอมก่อน
ย่างหอมย่างใส่กุ้งลงไป
หอม
กุ้งที่ทำเมื่อวาน
หัวมันเนาะอันนี้ว่าจะชุบแป้งทอดแต่ว่าไม่เอาแล้ว
แล้วก็มาผัดเลยร้อนป่ะมาสามีทำเองมาเอาไป อ่ะต่อไปใส่อะไรต่อครับ
หน่อไม้ค่ะใส่หมดเลยอ่ะ
อ่ะใส่หมดเลย
มีกลิ่น
มา
ใส่หมูกรอบด้วย
ใส่หมูกรอบด้วย
ใช่ค่ะ
ใส่ยัง
อย่างเลย
กระทะนี้ต้องซื้อใหม่แล้วไหมเนี่ย ไหลตลอด
เออวันหลังซื้อแล้วทำป้า
ดูดิ
ทำข้าววางสิไหลตลอด
มาอ่ะพี่มาจับ
อ่ะปรุงเครื่องใส่น้ำมันหอยอ่ะใส่หมูกรอบเท่าไหร่ฮะอ่ะเกลี่ยไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะโอเคพอแล้วค่ะ
โอเคนะ
ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ
ใส่ทุกอย่างอีกละอ่ะ
อย่างละน้อย ซีอิ๊วขาว น้ำมันงาใส่ให้มันหอม
ต้องใส่อะไรสีเขียวๆไหม
เขียวๆหน่อยค่ะ
ในผัดอะดูว่ามันไม่มีสีเขียวเลย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
แต่จานนี้เราจะชิมเนาะเปิดไฟก่อน
เปิดไฟแรงผัดเลยแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วใส่จานตั้งใจผัดมากไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวสามีผัดให้
ไหว
ชิมแล้วเป็นไงฮะ
อร่อยก็ได้
อร่อย <laughs> เสร็จยังนี่ปิดไฟ
อร่อยจริง อุ้ย
ไปเลย
โอ้เยอะเลยนะจ๊ะ
ใส่จานจ้ะวันนี้กับข้าวเยอะจังกินได้ถึงมื้อกลางวันเลยหน่อไม้ผัดกุ้งหมูกรอบ
เสร็จกับข้าววันนี้เสร็จแล้ว
กินข้าวได้ กินข้าวค่ะ
กับข้าววันนี้เสร็จแล้วจ้า
อะไร
หมูกรอบอร่อยมากอ่ะอันเนี้ยอร่อยมาก
หมูกรอบ เหรอกินให้ดูซิเป็นไง
กินให้ดูสองคำ
กรอบไหม
อร่อยมากแต่ถ้าตากลมมากก็เริ่มเหนียวนะ
กินให้ดูซิ
ผัดหน่อไม้อันนี้ต้องใส่กล่องไว้
โอเค เป็นไง
อร่อยนะ
หอย
หอยยังไม่ชิมเลย อะไรมีช้อนสองอัน
กินดิอร่อยไหม
อ้าวกินข้าวเด็ก
เป็นไง
มีความจืด
จืดไปโอเค
แต่ก็หอยมันก็หวานนะ
ก็ได้กินข้าวไปโอเคไปกินข้าวละ
ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามนะคะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ